สรุปแล้วเทพีไอซิสนี่เป็นเทพีที่ซับซ้อนแล้วก็ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะคะ เป็นทั้งผู้เชี่ยวชาญด้านเวทมนต์ เป็นมเหสีและมารดาที่ภักดีมาก เป็นผู้พิทักษ์ความรู้ แล้วก็ยังเป็นเทพีผู้ช่วยให้รอดที่เป็นสากลอีก ความหลายมิติความยืดหยุ่นนี้เองนะคะ ที่เป็นหัวใจสำคัญ
ถูกต้องที่สุดครับ และบางทีมรดกที่น่าขบคิดที่สุดของท่าน อาจจะเป็นความลึกลับที่ไม่เคยจางหายไปเลยก็ได้นะ ดังคำจารึกโบราณที่วิหารในเมืองไซส์ที่อียิปต์ที่เขาอุทิศให้ไอซิส เขียนไว้ว่า ข้าคือทุกสิ่งที่เคยเป็น ทุกสิ่งที่เป็น และทุกสิ่งที่จะเป็นไป และยังไม่เคยมีมัตตยชนใดได้เปิดผ้าคลุมหน้าของข้า
โห ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ
ครับ เป็นคำทิ้งท้ายที่เหมือนจะท้าทายให้เราค้นหาความหมายของพระนางต่อไปแบบไม่รู้จบเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเรานะครับ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องเทพเจ้าอียิปต์องค์สำคัญมากๆองค์หนึ่งเลย หลายคนอาจจะคุ้นชื่ออยู่แล้วฮอรัสหรือที่ชาวอียิปต์เรียกว่าเฮรนะครับ